เบิ่งบ่จืดพี่น้องเอ้ย ฝนตกเช้าเดียวครับ ตก 6 โมงเช้าถึง 9 โมง น้ำห้วยก็มา น้ำป่าก็มี เต็มนาผมแล้วครับ ท่วมคูแทไหลข้ามคันนา <laughs> ลอดท่วมข้าวเรียบร้อย ข้าวหยอดไว้ จักสิยังบ่ยังเด้อพี่น้อง ในระยะ 3-4 มื้อไปข้างหน้า คันน้ำบ่แห้งนี่ เรียบร้อยเลยครับ ข้าวผมหยอดไว้นะ กำลังเกิดแหม กำลังงอกใหม่ๆ ทำออกมา พาพี่น้องก็เบิ่งมื้อวานมื้อก่อนนี่ มื้อวานก็มาฉีดฮอร์โมน มื้อนี้ก็น้ำล้างเบิดเลย เรียบร้อยเลย บ่เหลือ นี่ครับ ล้นทีบล้นแดนเต็มเลย ท่วมคันนาเลย โอ้ย มาเฮ็ดยากแท้เนาะ นานี่เนาะ ไปยังดำ มึงลงมาทำอะไรที่นี่ ไป ขึ้นไปบ้านมึงเลยไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป หนักอยู่ครับ ตกแฮงอยู่ ดวงดีก็ถือได้รอดเด้อ ข้าวเด้อ ถ้าดวงดีนะ ข้าวก็จะเหลือนะ ถ้าดวงบ่ดีก็ได้ดำใหม่เบิดแล้วครับ <laughs> เพื่อสิได้หว่านตม โอ้ย แห้งไวๆ เด้อพี่น้อง อ่อนซ้อนหลาย แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ